แต่เว้นขึ้นแล้วมันยังกินยังได้ก้อยเดียวติ
อ่า
ก้อยสวยเติ้น
แซ่บบ่ค่อยเด้ง
โอ้ยสุดยอดเลย
นั่นเห็นบ่เอาเข้ามาไง
อยากอยู่มันต้องมันสิกินก้อยสวยก่อนที่
เอาเข้ามาไงมันกันนะ
อืมโอ้ยแขวบ่ดีบ่อยากแข่งเขาเจ้าแล้ว คนแขวบ่ดีเนาะ
อืมนั่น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 คำไงๆเนี่ย
แถวห่างๆที่
เอาไปจ้อยบัดเนี่ย
แขวห่างๆ
โอ้ย กินหลายว่าได้เนี่ย
กินหลายบ่ได้บ่ได้
กินหลายบ่ได้เปิดเขาหัวใหญ่มันเนี่ย
กินไหมตัว
กินได้ทีละสอบนี่
พวน
มามามา
เอาอ้ำ
โอ้ยอยากนอน
แซ่บบ่
อืมมันจะจับมือคมกันหรอ
คมอยู่เตี่ย
อืม ว้ายคมจนติดคอหมดนี่ ทั้งดีทั้งเหี้ยเด้อดีแท้บ่คันดีมัน
อันเดียวกันมา
อะไรอ่ะ
อันเดียวกันมัน
อันเดียวกันเอาเดียวกัน
เอาไว้ตั้งแต่เนี่ยมันสิกินบ่หมดเอ่ะ
ซุมื้อกินบ่ได้เพราะว่า
กันละ
หาเอาไว้ให้ไว้อืมเอาไว้ใส่เลย
ดี กินนะครับกันนะ
พอแล้ว
เอ่ะอืม
อย่า
มามา
อย่าเอาคำหน่อยหลาย
น่ากินเขาวเรื่องมันมาเรียนไพ่อ้น
เอามาของเขาพ่อกันบ่เนาะบัด
เอาคำเอาคำยังไงมึงกันน่ะ
แววเขาไม่อยากมาแวว
แย่แย่เขาไม่เยอะสองหัวนะ
ปันอายกินนะเออปัน ปันน้องกินน้ำแน่หวานถั่ว
เออหมา เราลงไปไว้ตอนนั้นหมากิน
บ่บ่อยู่ห่างกันอยู่ห่างกันนะ
เอาเพื่อออก
บ่อยนะ
อืมมันบ่ถึงเลยล่ะ มันหลายคน
เอาเอาขึ้นมาลด
เอาขึ้นมามันหลายคนมาหันว่ามันสิบ่หลายคนเนาะ.